ทำไมลูกจะคลอดแล้วเหรอหรือคลอดแล้ว ไหน ไหนดูดิ ไหน ไหน ไหนไหนไหนยายดูดิ จะคลอดลูกเหรอจะหาที่คลอดลูกเหรอ ไปเอาไป มันปวดท้องมัน ไปไหนดีอะฮะ ไปในนู่นไหมไปในนู่นไหมตรงนู้นไหมนู่นไปตรงนู้นไหม จะขุดหาที่คลอดลูกอีกแล้ว มอมแน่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  แน่แน่ตูบ เสือ แม่งปวดท้อง น้องหมูมันปวดท้องดูมันจะหาที่คลอด ตูบไม่ต้องมายุ่งกับเขานะตูบ ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีวะไหนไปขุดดิ ขุดได้ไหม เดี๋ยว ไหนขุดดิ เราจะขุดหาที่คลอดลูก เดี๋ยว โอ้ไม่เอาก่อนโอ้ยเอาไม้ออกมาก่อนเอาไม้ออกมาก่อน เอา น้องหมาปวดท้อง ตูบ ฮะตูบมาลุ้นเหรอ ฮะ มาลุ้นกับเขาเหรอ มาลุ้นเหรอ ตูบมาลุ้นเหรอมาลุ้นยายหมูเหรอ ยายหมูจะคลอดลูกนะยายหมูอ่ะยายหมูหาใหญ่แล้วนั่น หมูปวดท้อง หมูปวดท้องหมูกำลังหาที่อยู่ ตามเขาไปนะ อย่าตามเขาไปนะตูบนะ อย่าตามเขาไปนะ ล่าจะไปหาที่คลอดลูกอีล่า ตูบ ตูบอย่ามั่ว มามามา น้องหมาหาที่คลอดลูก โอ้โหเก่งมาก ตูบมาไม่ต้องช่วยลุ้นเขามานี่ ออกมาสองตัวนะ สองตัวนะออกมา เร็วๆ อีแม่จะออกลูกแล้วอีแม่ แม่จะคลอดลูกแล้ว สงสารอีแม่นะดูอีแม่หาที่คลอดลูกใหญ่แล้ว คลอดใหญ่แล้ว ช่วย ตูบไม่ต้องมาช่วยตูบ ตูบช่วยออกไปไกลๆก็พอตูบ เดี๋ยวอีแม่งับเอานะ อีแม่โมโหอีแม่กำลังปวดท้อง ตูบไม่ต้องเลยไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวหล่นลงไป เออไม่ต้องช่วย ดูมันดูมันโอ้โหมดเยอะเลยมึงจะอยู่ได้ไหมเนี่ย หืม ลุ้นน้องแมวน้องแมวน้องหมา เอาลุ้นขุดเข้าไป แต่ว่ามดเยอะมากเลย ตุ๊บ เฝ้ายายหมูเหรอ ยายหมูกำลังจะคลอดลูกแล้วนะยายหมูขุดใหญ่ละ โอ้ยโอ้ย โอ้ยหมูเอ้ย ได้ไหมหมูได้ไหม ได้ไหม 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 ได้ไหมมดจะกัดลูกเองไหม อุ้ย ทางไหนดีอะ ได้ไหมไหน โอ้โหเก่งเก่งเก่ง ได้แล้วได้แล้วเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวจะมาแล้วเนี่ย จะลุ้น สำรวจสำรวจ สำรวจช่วยแม่เองขุดดิ เร็ว เร็วเร็ว เร็ว ลุ้นแม่ใหญ่เลย เอา นักสำรวจช่วยแม่เร็ว เสือช่วยแม่เร็วๆขุดขุดขุด ดูไหม ตูบ ตูบมาให้กำลังใจ เราไปช่วยแม่ค่ะ ช่วยแม่ขุดรู ลุ้นอีแม่ ลุ้นอีแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตุ๊บ ตุ๊บเบอร์ <laughs> ตุ๊บเบอร์ อย่าไปมั่วเขานะ โอ้ยเนาะ ทางดีๆก็ไม่ไป หมูเอ้ย ปวดท้อง หาที่คลอด ได้ไหมหมูได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เอา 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 ตูบอยู่ห่างๆเลย อืด อืดซะ โอเคไหม โอเคไหม หืม โอเคไหม หืม โอเคไหม หืม หมู โอเคไหมลูก โอเค เข้าได้ไหม เก่งมาก ดูดิ อ่ะ เข้าได้ยัง ช่วยไหม ช่วยขุดไหมจ๊ะ